ทีนี้ค่ะ อันนั้นก็เป็นในส่วนของการหารายได้เสริมนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันแพงถึงเบาเกลี้ยง
เพลงหมู่เพลงใกล้เพลงนะครับตอนนี้รัฐก็ควบคุมแล้วครับน้องยิงออม
นะ ใช่ค่ะ แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้มีการรวมหารือกับส่วนราชการที่ดูแลด้านพาณิชย์เกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมนะคะ รวมไปถึงมีการหารือกับภาคเอกชนค่ะ ห้าแนวทางช่วยเหลือประชาชนจากภาวะค่าครองชีพที่สูงในตอนนี้ค่ะ นายศักดาพรรัตนสุภาค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านก็ได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ไม่ว่าอีเป็นพาณิชย์จังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด คลังจังหวัด รวมไปถึงภาคเอกชนย่างหอการค้า พร้อมด้วยสื่อมวลชนค่ะ มารวมกันห้าแนวทางแก้ไขปัญหาราคาสินค้าบริโภค โดยเฉพาะตอนนี้เนื้อสัตว์และน้ำเมื่อที่เรารู้และหมูไข่ก็ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็มาหารือกันที่ได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี โดยมีนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นเจ้าภาพในกิจกรรมจิบกาแฟและปัญหาสินค้าแพงค่ะ
อืมนะครับก็รู้แล้วปัญหาสินค้าแพงนะที่ประชุมกันได้นำเสนอนะครับข้อมูลของแต่ละหน่วยงานเพื่อวิเคราะห์อาสาเหตุของปัญหาราคาสินค้าแพงโดยเฉพาะเนื้อหมูที่สูงขึ้นมากส่งผลต่อราคาสินค้าอื่นตามไปด้วยครับน้องยิงออม
ค่ะ
ถ้าหมูแพงโลชิ้นหมูก็ต้องแพงด้วยนะ
มันแน่
อ่าทำให้ร้านค้าปลีกร้านอาหารไล่ปรับเพจเลยปรับราคาสูงขึ้นนี่กะเพราหมูยังกินได้ไหมหมูกรอบยังกินได้ไหมนะครับซึ่งมาตรการหลักนะครับที่ใช้อยู่ <coughs> เป็นมาตรการของรัฐบาลแต่ละกระทรวงครับที่ออกมาก่อนหน้านี้เพื่อควบคุมราคาสินค้าไม่ให้สูงกว่านี้ครับแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมในทุกมิติในระดับจังหวัดซึ่งที่ประชุมเนี่ยก็มีข้อเสนอนะครับให้มีการจัดมาตรการระดับจังหวัดเพิ่มเติมประกอบด้วยการห้าแนวทางเพิ่มร้านหรือว่าจุดจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพิ่มเติมนะครับจากตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะหมู่เนี่ยให้มีหกจุดในจังหวัดแต่ก็ยังไม่กระจายในระดับอำเภอเท่าที่ควรนะ
อืม
บางแห่งบริษัทไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
อ่าให้นายให้หน่วยงานเกษตรและสหกรณ์ ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงหมูในพื้นพื้นเมืองในหมูขี้พลามาแล้วแล้วกับหน่วยงอม
มัน
ให้ไปนานแล้วนะหมูลุ่มหมูไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเผื่อเผลอปริมาณหมูเข้าสู่ตลาดและปศุสัตว์เข้าไปช่วยเหลือให้ความรู้ในการบริหารจัดการความนะครับในการป้องกันโรคนอกจากนี้ยังมีการเตรียมจัดตลาดนัดชุมชนบริเวณหน้าศาลากลางและจุดอื่นๆที่เคยดำเนินการมาก่อนหน้านี้นะครับโดยหน่วยงาน รวมกันหน้าสินค้าชุมชน จากกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่มีราคาถูกมีคุณภาพมาขายส่วนเรื่องร้านค้าปลีกร้านอาหารก็ที่สามารถตรึงราคาสินค้าไว้ได้ก็ให้รวบรวมนะครับปักหมุดประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้และไปใช้บริการนั่นเองครับ
อืมร้านไหนที่ว่ายังน่ารักไม่ขึ้นราคาก็มีการ
ปักหมุดไว้
ปักหมุดไว้ก็ไปช่วยกันอุดหนุนแล้วแล้วนะ
นะ ครับ
ค่ะ
ได้บอกพี่น้องให้ไปกินไปใช้ไปซื้อกันนะ
ค่ะ